เมื่อวิถีชีวิตชาวนาต้องเปลี่ยนไป จนหลงลืมคำว่า กินดีอยู่ดี ไทยพีบีเอส และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ขอเชิญพระสกนิกรชาวไทย ร่วมแสดงความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณต่อเกษตรกรชาวไทย ในโครงการเฉลิมพระเกียรติ ปลูกวันแม่ เกี่ยววันพ่อ เพื่อรณรงค์ให้เกษตรกรหันมาปลูกข้าวให้เหมาะสมกับฤดูกาล อันจะนำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคต ไทยพีบีเอส ถ่ายทอดสดพิธีเปิดโครงการ วันพุธที่ สิบ สิงหาคมนี้ เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที